สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับ Domon นิยายแปลฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เรามาเริ่มฟังกันเลยกับเรื่องเกิดใหม่มาเป็นนักศึกษาแพทย์ยุค 80 ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่ตำบลเถาวาเล็กๆในมณฑลฉู่อากาศเดือนกรกฎาคมร้อนจัดเหมือนเตาหลอมยาของเทพไทสร้างเหล่าจวินณบ้านหัวหน้าโรงงานสอวี่ในเขตบ้านพักโรงแรมผลิตอาหารภรรยาของหัวหน้าโรงงานสอวี่กู่ซิ่วกับลูกสาวคนเล็กสอวี่เยโว่กำลังสนทนากันอยู่กู่ซิ่งวอถามด้วยความสนใจลูกแน่ใจนะว่าเด็กเวรนั่นสอบตกสอวี่เยโว่พยักหน้าอย่างมั่นอกมั่นใจหนูเพิ่งไปถามเพื่อนร่วมชั้นของสอวี่หุยมาพวกเขาบอกว่าตอนที่พี่สอบวิชาภาษาจีนกับคณิตศาสตร์พี่เขาท้องเสียวิ่งเข้าห้องน้ำตั้งหลายรอบสุดท้ายก็ทนไม่ไหวต้องรีบส่งข้อสอบก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงไอ้แบบนี้จะทำข้อสอบได้ดีได้ยังไงกันคะ เธอหัวเราะคิกคักแม่ให้พี่เอาข้าวแห้งไปกินตอนไปสอบเป็นความคิดที่เฉียบแหลมจริงๆสอวี่หุยที่ยืนแอบฟังอยู่หลังบ้านแม้ว่าเธอจะกลับมาเกิดใหม่หลังโดนรถชนแต่พอได้ยินบทสนทนาของแม่กับน้องสาวก็ที่จะโมโหจนตัวสั่นไม่ได้การสอบเข้ามหาวิทยาลัยครั้งที่สองในชาติที่แล้วเธอทำข้อสอบได้คะแนนไม่ดีเพราะท้องเสียเลยสอบไม่ติดอีกครั้งตอนนั้นเธอสงสัยว่าข้าวแห้งที่กู่ซิ่วให้เธอเอาไปกินวันสอบมีปัญหาแอละมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆชาตินี้เธอไม่ได้กินข้าวแห้งที่กู่ซิ่วเตรียมไว้ให้เพราะงั้นเธอเลยไม่ท้องเสียและทำข้อสอบได้ดีมากสวีหุยเดินเข้าไปในบ้านพักพนักงานของโรงงานผลิตอาหารขณะที่สวีเยโวในชุดเดรสสีเขียวอ่อนตัวเกือกใหม่เดินออกมาจากบ้านเธอปลอบพี่สาวเสียงดังอยากเห็นใจพี่คะสอบไม่ติดก็ไม่เป็นไรหรอกนะปีหน้าเราค่อยสอบใหม่อีกก็ได้ สวีหุยหรี่ในตาลงเธอรู้ได้ยังไงว่าฉันสอบไม่ติดสวีเยโวสีหน้าแข็งค้างแล้วรีบลนลานขอโทษฉันพูดผิดไปพี่อย่าโกรธเลยนะคะขณะเอ่ยเธอก็ปลายตามองไปยังห้องครัวบ้านตัวเองกู่ซิ่วที่เพิ่งเดินเข้าไปเตรียมอาหารเย็นในห้องครัวเอี้ยวตัวออกมาครึ่งหนึ่งจ้องมองลูกสาวคนโตอย่างไม่พอใจน้องพูดผิดตรงไหนกันปีที่แล้วแกสอบได้แค่ร้อยกว่าคะแนนปีนี้จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นหลายร้อยได้ยังไงฝันกลางวันแสกๆน้องหวังดีเลยปลอบใจแกเฉยๆแกยังไม่รู้จักแยกแยะอีกประจวบเหมาะกับที่สอวีต้าซานปั่นจักรยานกลับมาจากที่ทำงานและได้ยินเสียงภรรยาดุด่าลูกสาวมาแต่ไกลพอดีเขาลงจากจากรถจักรยานพระรามพูดเกลี้ยกล่อมว่าทั้งสองเพิ่งจะสอบเข้ามหาลัยเสร็จทำไมเธอไม่ปล่อยให้พวกเขาได้พักผ่อนกันบ้างล่ะอาหารเย็นทำเสร็จแล้วหรือยังฉันหิวจะแย่แล้วกู่ซิ่วจ้องมองสามีอย่างไม่พอใจฉันแค่ว่าหุยหุยนิดนิดหน่อยหน่อยคุณก็เปลี่ยนเรื่องแล้วเด็กไม่ได้เรื่องก็มีค่าให้คุณเอ็นดูด้วย คุณพ่อสอวิยิ้มแย่บอก ผมเอ็นดูลูกๆทุกคนแหละ จากนั้นค่อยกล่าวเสริมว่า แล้วก็เอ็นดูเธอเหมือนกัน ตาแก่บ้า กู่ซิ่วแซงกระเงากระงอดท่าทางเปลี่ยนเป็นสดใสขึ้นทันตา บนโต๊ะอาหารคุณพ่อสอวิคีบลูกชิ้นสีสุกใส่จานอสอวีหุยสอวีหุยเดิมเป็นคนหน้าตาสวยรอยยิ้มทีเลยยิ่งเปล่งประกายราวกับแสงแดดอ่อนๆในยามเช้าจนเกิดจะพรรณนาออกมาได้กู่ซิ่วรังเกียจใบหน้างดงามของสอวีหุยที่สุด เมื่อเห็นใบหน้าเล็กพริ้มเพราของสอวีหุยทีไร ก็จะทำให้เธอนึกถึงผู้หญิงคนนั้นกลับบ่ายวันหนึ่งที่ฝนตกหนักเสมอกู่ซิ่วลอบถลึงตาใส่สอวี่หุยพลามกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า อีกครึ่งเดือนโรงงานพ่อของแกจะรับสมัครพนักงานแกเตรียมตัวอยู่บ้านให้ดีแล้วไปสอบเข้าทำงานที่นั่นซะ สอวี่หุยปฏิเสธโดยไม่คิดแม้แต่นิด หนูไม่ไปหนูจะเรียนมหาลัยค่ะ เรียนมหาลัยเหรอ กู่ซิ่วหัวเราะเยาะ น้องยังสอบติดแค่มหาลัยวิชาชีพเท่านั้น แล้วแกจะสอบติดมหาลัยได้ยังไงอย่าเพ้อฝันเลย อีกครึ่งเดือนแกจะต้องไปสอบเข้าทำงานไม่อย่างนั้นน้องแกจะเอาเงินที่ไหนมาเรียนมหาลัยวิชาชีพกัน เยโวเยโว เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว หากแกไม่ทำงานหาเงินแกจะให้น้องไม่มีเงินไปรักษาจนตายหรือไง เห็นลูกสาวคนโตนิ่งเงียบพ่อก็นึกว่าเธอกลัวสอบเข้าทำงานไม่ติดจึงพูดปลอบใจว่าไม่ต้องกลัวหรอกแค่ให้ลูกไปสอบตามธรรมเนียมเท่านั้นพ่อเป็นถึงผู้จัดการโรงงานยังไงลูกก็สอบติดแน่สอวิหุยสบตาพ่อของเธอแล้วถามว่าพ่อก็ตัดสินใจว่าหนูจะสอบไม่ติดมหาลัยเหมือนกันเหรอคะ พ่อของเธอเงียบไปสองสามวินาทีก่อนที่จะกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าหุยหุยพวกเราต้องหัดยอมรับความเป็นจริงบ้างนะสอวีหุยไม่พูดอะไรได้แต่ก้มหน้าก้มตากินข้าวต่อไปชาติที่แล้วหลังจากเธอสอบเสร็จครั้งที่สองกูซิ่วก็ขยันขอยอให้เธอไปสอบเข้าทำงานโรงงานที่พ่อของเธอทำงานอยู่ เธอยอมไปอย่างว่าง่ายและสอบติดด้วยความสามารถของตัวเองแต่ทำงานไปได้แค่ครึ่งปีก็มีข่าวลือต่างๆนานาว่าเธอสอบติดด้วยเส้นสายของพ่อเธอถูกไล่ออกจากโรงงานส่วนพ่อเธอก็โดนร่างแหกับเหตุการณ์นี้จนถูกปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการโรงงาน กู่ซิ่วด่าเธอทุกวี่ทุกวันว่าเธอเป็นตัวซวยจนแม้แต่เธอยังเชื่อและรู้สึกผิดเต็มหัวใจ เพราะแบบนี้เมื่อกู่ซิ่วบอกให้เธอแต่งงานกับพ่อไม้เท่าวิถานที่ร่ำรวยเพื่อแลกเงินสินสอดมารักษาสอวี่เยโวเธอเลยไม่คัดค้านอะไร หลังจากแต่งงานเธอก็ถูกทำร้ายร่างกายสารพัดใช้ชีวิตอย่างอยู่ไม่สู้ตายจนจบกระทั่งอุบัติเหตุทางรถยนต์คราวนั้นจบชีวิตวัยสาวของเธอลงสอวี่หุยครุ่นคิดถึงชีวิต ยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมาที่เป็นแค่คนเหยียบให้คนอื่นและกล้ำกลืนอาหารในปากเงียบๆรอบสาบานในใจว่าชาตินี้เธอจะไม่ยอมถูกใครบงการอีกต่อไป วันรุ่งขึ้นเป็นวันที่ต้องไปที่โรงเรียนเพื่อกรอกใบเลือกอันดับมหาวิทยาลัยหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จสอวี่หุยจึงรีบไปที่โรงเรียนทันที เธอกรอกชื่อ มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์โยเหอ สาขาอายุรศาสตร์ ลงไปเป็นอันดับแรกโดยไม่ลังเลแม้แต่นิด ชาติที่แล้วกู่ซิ่วมักจะตำหนิว่าสอวี่หุยแย่งสารอาหารของสอวี่เยโวตอนอยู่ในครรภ์เพราะร่างกายของสอวี่เยโวไม่ค่อยแข็งแรงทำให้สอวี่หุยรู้สึกผิดอยู่เสมอ สมัยเรียนมัธยมต้นเธอเลยแอบไปเรียน แพทย์กับชายวัยกลางคนแปลกๆคนหนึ่ง ที่เชี่ยวชาญวิชาการแพทย์ เธอหวังว่าจะสามารถรักษาอาการป่วยของสอวี่เยโวได้ แต่หลังจากเรียนได้ไม่กี่ปีชายคนนั้นก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนจากไป เขาได้ทิ้งตำราแพทย์ไว้ให้เธอกองหนึ่ง หลายครั้งเธอเอาแต่นึกว่าหากชาติที่แล้วเธอมีประสบการณ์ทางการแพทย์มากกว่านี้บางทีเธออาจจะสามารถช่วย ชาตินี้เธออยากเรียนแพทย์ไม่ใช่เพื่อยายน้องชั่วช้าอย่างสอวิเยโวอีกต่อไป แต่เพื่อรักษาชีวิตผู้คนและที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อเขาคนนั้นในชาติก่อนหลังจากกรอกใบสมัครเรียนเรียบร้อยแล้วสอวิฮุยก็ขึ้นรถไปที่ตัวอำเภอทันที อำนาจทางการเงินของครอบครัวอยู่ในกำมือกู่ซิ่ว กู่ซิ่วไม่มีทางให้เงินเธอไปเรียนหนังสือแน่ ถึงแม้ว่าประเทศจีนจะมีเงินช่วยเหลือนักศึกษาอยู่บ้าง แต่มันก็ยังไม่พอค่าใช้จ่ายแล้วไหนยังต้องจ่ายค่าเล่าเรียนอีก ดังนั้น เธอต้องอาศัยเวลาช่วงก่อนเปิดภาคเรียนหาเงินค่าเล่าเรียนปีแรก และค่าครองชีพในช่วงสองเดือนแรกให้ได้ เธอเคยได้ยินมาว่าค่าเล่าเรียนปีแรกของมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์โยเหอเท่ากับ ห้าสิบแปด หยวนส่วนค่าครองชีพต่อเดือนคือ สิบห้า หยวนหากยิงตามมาตรฐานนี้เธอคงต้องหาเงินมากกว่า แปดสิบ หยวนในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อน สอง เดือนให้ได้เพราะฉะนั้นเธอต้องไปหางานทำในตัวอำเภอ โชคดีที่ชาติที่แล้วเธอเคยทำงานพิเศษมาบ้าง เธอจึงมีทั้งช่องทางและประสบการณ์จากตำบลเถาวาไปยังตัวอำเภอใช้เวลาไม่นานเพียงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว สวิหุยลงจากรถปุ๊บเธอก็ตรงไปยังสถานีรถไฟทันที ใกล้ๆสถานีรถไฟมีร้านบะหมี่ปลาไหลชื่อห่วงใจไหล อยู่เจ้าหนึ่งชาติที่แล้วขอเพียงแค่ปิดเทอมสวิหุยก็จะจับปลาไหลมาขายที่นี่ตลอด เจ้าของร้านบะหมี่แซ่จางเขากำลังต่อรองราคากับลุงขายปลาไหลคนหนึ่งอยู่ สวิหุยตรงเข้าไปทักทายเขา คุณลุงจาง เฒ่าแก่จางก็เอ่ยถามอย่างเป็นมิตร อยากขายปลาไหลให้ฉันเหรอ สวีหุยส่งเสียง อืม เบาๆ เฒ่าแก่จ้างพยักหน้า ได้งั้นก็ตามระเบียบเดิมราคาชั่งละสามเหมาวันละสิบชั่งเธอเริ่มส่งของพรุ่งนี้เลยนะ ในหนึ่งวันขายปลาไหลสิบชั่งขายได้เงินสามหยวนหลังจากหักค่ารถและค่าใช้จ่ายอื่นๆแอร์แล้วก็จะเหลือเงินเก็บประมาณร้อยกว่าหยวนภายในสองเดือนพอมีเงินใครก็ห้ามเธอไปเรียนมหาวิทยาลัยไม่ได้ เมื่อนึกถึงตรงนี้มุมปากของสอวี่หุยก็ยกสูงขึ้น เธอกำลังจะหันหลังกลับไปก็เห็นภรรยาของเฒ่าแก่กำลังเด็ดผักโขมปวยเล้งอยู่เสียก่อนสวีหุยนึกถึงสิ่งที่ได้อ่านในตำราแพทย์เมื่อชาติที่แล้วโดยอัตโนมัติ ปลาไหลมีฤทธิ์หวานและอบอุ่นช่วยบำรุงร่างกายเสริมพลังชี่ขจัดความเย็นในร่างกาย ส่วนผักโขมมีรสชาติหวานและเย็นลดพลังชี่มีสรรพคุณในการให้ความชุ่มชื่น ดังนั้นหากนำผักโขมปวยเล้งไปทำอาหารกับปลาไหลคงไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะสวีหุยรีบกล่าวกลับภรรยาเฒ่าแก่ว่า คุณป้าคะผักโขมปวยเล้งกับปลาไหลกินด้วยกันไม่ได้นะคะ มันจะทำให้ท้องเสียอย่างรุนแรง ภรรยาเฒ่าแก่ประหลาดใจมาก จริงหรอไม่น่าละถึงมีลูกค้ามาร้องเรียนว่าร้านเราทำความสะอาดวัตถุดิบได้ไม่ดี พอกินแล้วท้องเสียที่แท้ไม่ใช่เพราะพวกเราล้างวัตถุดิบไม่สะอาดแต่เป็นเพราะจับคู่วัตถุดิบไม่ถูกนี่เอง งั้นเราควรเอาผักอะไรไปทำคู่กับปลาไหลดีล่ะ ผักโขมจีนหรือแตงกวาก็ได้ค่ะ เมื่อสวีหุยกลับมาถึงบ้านพักพนักงาน สวีเยโวก็เดินออกมาจากบ้านตัวยังไม่ทันเดินออกมาถึงก็ตะเบงเสียงเอ่ยว่า พี่คะพี่สอบมหาลัยไม่ติดพี่ก็ไม่ควรกรอกใบเลือกคณะส่งเดชสิคะ พี่ทำแบบนี้พ่อคงโกรธน่าดู อากาศร้อนอบอ้าวไกลบ้านจึงออกมานั่งกินข้าวกันใต้ชายคาบ้าน คำพูดของสอวิเยโวทำให้พวกเขาหันไปมองสอวีหุยสอวีหุยพูดประชดประชันด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เสียงเธอเบาไปหน่อย เธอควรเอาโทรโข่งมาตะโกนนะ แบบนั้นทางบ้านพักถึงจะได้ยิน สอวิเยโวดวงตาแดงกรำเหมือนโดนใครรังแก ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันแค่กังวลเสียงเลยดังไปหน่อย สอวี่หุยยิ้มบางๆแล้วพูด มีครั้งไหนที่เธอแฉเรื่องฉันต่อหน้าคนนอกโดยตั้งใจบ้างล่ะ เธอจิตใจดีขนาดนี้จะจงใจประจานฉันได้ยังไงจริงไหมคำประชดประชันสองประโยคนี้ทำให้สอวี่เยโวพูดไม่ออก กู่ซิ่วรีบกระโจนออกมาจากในบ้านทันที แกกล้าทำแล้วยังกลัวน้องพูดอีกเหรอสอวี่หุยพูดย่างใจเย็น หนูไม่ได้กลัวอายางจะพูดอะไรก็ตามใจเถอะค่ะ บ้านสกุลสอวี่มีลูกสามคนนอกจากสี่หุยกับสอวี่เยโวที่เป็นฝาแฝดแล้วยังมีลูกชายคนโตชื่อสอวี่รั่วเฉิน สอวี่รั่วเฉินอายุมากกว่าน้องสาวฝาแฝดห้าปี ปีนี้เขาอายุ ยี่สิบสาม เขาเคยสอบเข้ามหาวิทยาลัยสองครั้ง แต่สอบไม่ติดแม้แต่ระดับอนุปริญญา คุณตาจึงฝากฝังให้เขาไปทำงานเป็นพนักงานขายที่โรงงานทอผ้าในอำเภอ ปกติเขาจะพักอยู่ที่หอพักรวมของหน่วยงาน วันนี้เขาลาหยุดกลับมาบ้านเพื่อถามน้องสาวทั้งสองคนว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยเป็นอย่างไรบ้าง สวิโรจน์ได้ยินแม่เล่าว่าน้องสาวคนเล็กปีนี้สอบติดระดับอนุปริญญาอาจจะสอบติดมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำ ชวนน้องสาวคนโตคงสอบตกตามเคยทางบ้าน จึงให้เธอไปสอบบรรจุเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแต่เธอก็ไม่ยอมไปยังอยากเรียนซ้ำชั้นอีกสวิโรจน์เฉินจึงเรียนดูน้องสาวคนเล็กยิ่งกว่าเดิม ทั้งเรียบร้อยเชื่อฟังและเรียนเก่งน้องสาวแบบนี้ใครเห็นก็รักใครเห็นก็เอ็นดู และยิ่งรังเกียจน้องสาวคนโตที่ร้ายกาจชวนปวดหัวเมื่อได้ยินคำพูดของสอวี่หุยเขารีบเดินออกจากบ้านแล้วเอ็นว่า เธอทำผิดแล้วยังแขวะเยโวเยโวอีกสอวี่หุยพูดด้วยน้ำเสียงเงียบเฉย ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันตั้งใจกรอกใบคัดเลือกมหาวิทยาลัยจริงๆ ตั้งใจเหรออาจารย์โทรมาที่บ้านหมอว่าคิดไม่ถึงว่าเธอจะสมัครเข้ามหาวิทยาลัยแพทย์โยเหอ กู่ซิ่วหัวเราะเยาะ แกคงไม่รู้จักคำว่าหอฝอเหลิงเกินตัวสินะถ้าแกสอบติดมหาวิทยาลัยแพทย์โยเหอ ฉันจะตัดหัวตัวเองให้แกเอาไปทำเก้าอี้นั่งเลย คุณพ่อสอวี่พูดไกล่เกลี่ยไปเรื่อย พอแล้วอย่าทะเลาะกันเลยนานๆครอบครัวจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันที ก็ควรมีความสุขใช่ไหม สอวี่รั่วเฉินไม่ยอม น้องกรอกใบยื่นเข้ามหาวิทยาลัยมั่วๆพ่อไม่ว่าสักคำเหรอสอวีต้าซานไม่อยากตำหนิลูกสาวคนโตเรื่องนี้สอวีหุยสอบไม่ติดที่ไหนอยู่แล้วต่อให้กรอกใบสมัครมั่วๆไปก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่ออนาคตของเธอ แต่ลูกชายคนโตจ้องมองเขาเขมองงอสอวีต้าซานจึงจำใจตำหนิสอวีหุยเล็กน้อยสอวีเยโวผิดหวังอย่างมาก เธอหยิบยกเรื่องใบสมัครขึ้นมาพูดทันทีที่สอวีหุยกลับมา ก็เพื่อให้พ่อด่าสอวีหุยสักยก แต่พ่อกลับไม่ทำตามที่เธอต้องการ ทำให้สอวีเยโวโกรธเคืองพ่อสุดๆสอวีหุยเห็นทุกอย่างคาตาแต่ก็รู้ว่าถ้าพูดมากไปตอนนี้จะทำให้พ่อเย็นชาใส่เธอด้วย เธอจึงเลือกที่จะเงียบการตกปลาไหลต้องใช้ไส้เดือนเป็นเหยื่อ หลังกินข้าวเสร็จสอวี่หุยหยิบถุงพลาสติกกับพลั่วเล็กๆออกไปขุดไส้เดือนกู่ซิ่วทำหน้าบึ้งแล้วเรียกเธอ เมื่อเช้าแกยังเที่ยวเล่นข้างนอกไม่หนำใจอีกเหรอ กินข้าวเสร็จก็จะออกไปเที่ยวอีก เก็บจานชามให้เรียบร้อยก่อนสิ การที่สอวี่หุยกลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้ ไม่ได้กลับมาเพื่อรับใช้พวกเขาเหมือนชาติที่แล้ว เธอยิ้มให้กู่ซิ่ว แม่หนูจะไปขุดไส้เดือนเดี๋ยวตอนกลางคืนจะไปตกปลาไหลจะได้เอาเงินไปรักษาน้องไง สอวี่หุยแค่พูดไปอย่างนั้นจะไม่โง่หาเงินให้สอวี่เยโวใช้วันชาติที่แล้วหลอกคิดก็อย่าหวัง กู่ซิ่วได้ยินแบบนั้นความโกรธบนใบหน้าก็เลือนหายไปครึ่งหนึ่ง สอวี่หุยลงแรงไม่นานก็ขุดไส้เดือนได้เยอะแยะ ตอนที่เธอกำลังถือถุงพลาสติกที่เต็มไปด้วยไส้เดือนกลับบ้านเธอก็ชนเข้ากับชายร่างเตี้ยที่เดินตรงมาหัวมุมอสอวี่หุยล้มลงกับพื้นส่วนชายคนนั้นแม้จะไม่ล้ม แต่หมวกฟางใบใหญ่ที่สวมอยู่ก็หล่นลงพื้น ต่อให้ชายคนนั้นจะกุลีกุจอเก็บหมวกขึ้นมาสวมอย่างรวดเร็วทว่า สอวี่หุยก็ยังเห็นปานแดงคล้ำบนขมับด้านขวาของเขาอยู่ดี ปานแดงหรือเนื้องอกหลอดเลือดเกิดจากการเพิ่มจำนวนของเซลล์หลอดเลือดในช่วงตัวอ่อน จนก่อตัวเป็นเนื้องอกหรือความผิดปกติของหลอดเลือดที่พบได้บ่อยในผิวหนังและเนื้อเยื่ออ่อน ปานพบเห็นได้ทั่วไปแต่ปานขนาดใหญ่ขนาดนี้ไม่ค่อยมีนัก สวีหุยจดจำไว้ในใจโดยไม่รู้ตัว เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านกู่ซิ่วก็เลิกงานกลับมาแล้วสวีรั่วเฉินพี่ชายคนโตซื้อถ่านรังผึ้งกลับมาจำนวนมากกำลังขนไปวางใต้ชายคาบ้านตัวคนเดียวจนเหงื่อท่วมตัว กู่ซิ่วเห็นสวีหุยก็หน้าบูด ไปไปช่วยพี่ชายแก่คนทานซะ สวีเยโวที่กำลังกินแตงโมอยู่ที่โต๊ะอาหาร เห็นคุณพ่อสวีปั่นจักรยานเข้ามาในประตูบ้านพัก เธอก็รีบเช็ดปากหยิบแตงโมชิ้นหนึ่งเดินไปหาดวี่หุยแล้วพูดเสียงอ่อนหวาน พี่คะพี่คงร้อนแย่เลยกินแตงโมหน่อยสิ ชาติที่แล้วสอวี่หุยไม่เข้าใจแต่ชาตินี้เธอเข้าใจทุกอย่างสอวี่เยโวทำดีกับเธอก็เหมือนอีเห็นมาอวยพรปีใหม่ไก่นั่นแหละ ต้องมีแผนร้ายแน่ๆ เธอหันกลับไปมองด้านหลังเห็นพ่อกำลังปั่นจักรยานกลับมา เธอจึงหยิบแตงโมแล้วส่งต่อให้สอวี่รั่วเฉิน พี่พี่กินเถอะเดี๋ยวฉันไปขนถ่านเอง สวิเยโวพูดฉันจะไปขนถ่านกับพี่สาวเอง สวิรั่วเฉินก็ไม่ได้ปฏิเสธล้างมือแล้วนั่งกินแตงโมที่โต๊ะอาหารเขาเรียกสวิเยโวมากินด้วยแต่สวิเยโวไม่ยอม พ่อกลับมาแล้วเห็นลูกสาวทั้งสองคนกำลังขนถ่านส่วนลูกชายกับนั่งกินแตงโมอยู่ที่โต๊ะอาหาร เขาก็ทำหน้าบึ้งแล้วพูดว่า รั่วเฉินทำไมถึงปล่อยให้น้องสาวทั้งสองขนถ่าน ส่วนตัวเองกลับนั่งกินแตงโมสอวี่หุยพูดขึ้น พ่อขยะเข้าใจพี่ผิดเขาขนถ่านอยู่เมื่อกี้สอวี่เยโวเอาแตงโมมาให้ฉันกินฉันไม่ได้กินเลยให้พี่กินเขาถึงได้นั่งกิน เธอหันไปพูดกับสอวี่เยโวต่อไปอย่าเอาอะไรมาให้พวกเรากินตอนที่พ่อเลิกงานนะพ่อจะเข้าใจผิดได้ง่ายๆสวิเยโวพูดตะกุกตะกักฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้บอกว่าเธอตั้งใจแค่เตือนให้เธอระวังในอนาคต น้ำเสียงของสอวี่หุยอ่อนโยนมากแม้แต่กู่ซิ่วก็หาเหตุผลเข้าข้างสอวี่เยโวไม่ได้ ส่วนสอวี่รั่วเฉินกลับมองน้องสาวคนเล็กด้วยสายตาครุ่นคิด หลังกินข้าวเย็นสอวี่หุยก็ออกไปจับปลาไหลต่อแม้สอวี่รั่วเฉินจะไม่ชอบน้องสาวคนโตสักเท่าไหร่นัก แต่ผู้หญิงตัวเล็กๆออกไปจับปลาไหลตอนมืดค่ำคนเดียวแบบนี้เขาก็ที่จะเป็นห่วงไม่ได้ น้องสาวคนโตยิงว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ เกิดตกน้ำแล้วไม่มีใครเห็นจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เขาลุกขึ้นยืนแล้วพูดกับสอวี่หุย ฉันจะไปจับปลาไหลเป็นเพื่อนเธอเอง ทันทีที่เขาพูดจบสวีเยโวก็เอามือกุอกร้องเจ็บ สวีฮุยพูดเสียงเรียบ สวีเยโวน่าจะโรคหัวใจกำเริบพี่อยู่บ้านดูแลสวีกับพ่อแม่เธอ เธอมองสวีเยโวคงไม่รู้ว่าอาการของโรคหัวใจกำเริบควรจะหน้าแดง ก็จริงเล่ห์เหลี่ยมแบบนี้สวีเยโวใช้ได้คล่องแคล่วคนในบ้านก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากแค่ เธอแกล้งป่วยทั้งบ้านก็วิ่งวุ่นกันหมดสวีรั่วเฉินลังเลอยู่คู่หนึ่งสวีฮุยก่อนเดินออกจากบ้านไปแล้ว กู่ซิงวอถามด้วยความร้อนใจ เยโวเยโวย่าอยู่ไหนแม่จะไปหยิบให้สวีเยโวพูดเสียงอ่อนแรง ไม่ได้เป็นมานานแล้วกลับมาครั้งนี้หนูไม่ได้เอายากลับมาด้วยค่ะ กู่ซิ่วร้อนใจจนกระทืบเท้าแล้วบอกนะว่า เด็กคนนี้นี่จริงๆเลยมีโรคก็ต้องพกยาติดตัวไว้สิ พ่อสั่งลูกชาย แกรีบไปซื้อยาแก้หัวใจวายฉุกเฉินที่อนามัยประจำตำบลมา สวีฮุยออกไปไม่นานสวีเยโวก็อาการดีขึ้น บ้านไม่มีห้องน้ำเธอเลยอ้างว่าจะออกไปเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วแอบหนีออกจากบ้านพัก สวีเยโววิ่งเหยาะๆไปที่บ้านชาวนาหลังหนึ่งแล้วเรียกผู้ชายคนหนึ่งออกมา นายบอกว่าชอบฉันไม่ใช่เหรอทำไมยังสนิทกับพี่สาวฉันอีกล่ะ ผู้ชายคนนั้นดูลุกลี้ลุกลนอย่างเห็นได้ชัด เยโวเยโวเชื่อฉันเถอะที่ฉันทำไปทั้งหมดก็เพื่อ ฉันไม่สนนายไปจัดการเธอฉันถึงจะเชื่อนาย ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงสวีฮุยก็ตกปลาไหลได้ประมาณห้าจิน ถ้าตกต่ออีกหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้ครบสิบจินแล้ว ตอนที่สวีฮุยออกจากบ้านฟ้ายังสลัวอยู่ ตอนนี้มืดสนิทแล้วเหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องสว่างให้โลกมนุษย์สวีฮุยกำลังจดจ่ออยู่กับการตกปลาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาแซะแซะแซะจากข้างหลังเสียงนั้นดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆสวีฮุยหลุบตามองพื้นเงาดำค่อยๆย่ำกรายเข้ามาหาเธอดูก็รู้ว่าไม่ดีปกติแล้วใครจะเดินช้าขนาดนั้นและฝีเท้าก็เบาขนาดนี้สวีฮุยยังคงตกปลาไหลอย่างใจเย็นลอบหยิบก้อนหินก้อนใหญ่ขึ้นมากำไว้ในมือเงียบๆขณะมองเงาดำบนพื้นอย่างไม่วางตา หนึ่งเก้าสองเก้าเงาดำบนพื้นอยู่ห่างจากเธอเพียงก้าวเดียว ในขณะที่เงาดำกำลังเอื้อมมือออกมาเพื่อจะผลักเธอตกน้ำ สวีฮุยก็หลบไปด้านข้างคนที่แอบมุ่งร้ายเธอเสียหลักพุ่งทะยานลงไปในบ่อ สวีฮุยตาไวมือไวเงื้อมหินในมือฟาดไปที่ท้ายทอยของคนคนนั้นอย่างแรง โอ้ย เสียงร้องดังลั่นเงาดำตกลงไปในน้ำแล้วดิ้นรนเอาตัวรอดสุดชีวิตสวีฮุยมองเงาดำลอยขึ้นมาโดยสายตาเย็นชา ดูเหมือนว่าเขาจะว่ายน้ำเป็น เธอจึงโยนหินทิ้งแล้วปัดมือเบาๆเสียงเมื่อกี้คุ้นหูจังสวีฮุยนับปลาไหนที่ตกได้ดูน่าจะพอแล้วเธอจึงถือทางกลับบ้านไป ทุกคนยังไม่นอนพอเห็นสวีฮุยตัวเปียกโชกกลับมาก็ตกใจกันหมดสวีต้าซานถามด้วยความตกใจ นี่ลูกตกน้ำมาเหรอสอวี่หุยพยักหน้าสอวิตาซานบนทำไมถึงไม่ระวังโชคดีนะที่ไม่เป็นอะไรไม่ใช่หนูไม่ระวังนะแต่มีคนจงใจผลักหนูให้ตกน้ำต่างหากสวิเยโวเรียกร้องความไม่ยุติธรรมให้สวีหุยด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงคนที่พักพี่สาวตกน้ำใจร้ายมากต่อให้พี่เคยทำผิดต่อเขาก็ไม่น่าถึงขั้นลงมือฆ่ากันสวีหุยมองน้องสาวด้วยสายตาเย็นเยียบฉันไม่ได้ไปล่วงเกินใครใครจะมาอยากปองร้ายฉันกันล่ะอีกอย่างคืนนี้ฉันไปตกปลาไหลก็มีเพียงคนในบ้านเท่านั้นที่รู้ต่อให้ฉันมีศัตรูพวกเขาก็ไม่มีทางรู้แล้วว่าจะมาทำร้ายฉันได้ยังไงกูซิ่วเบิกตากว้าง แกหมายความว่าไงโดนคนผลักตกน้ำแล้วกลับมาโทษคนในบ้านพวกเราต่างก็อยู่บ้านกันหมดสอวี่หุยสยายิดูแคลนแม่คิดเข้าข้างตัวเองไปแล้วมั้งสิ้นเสียงเธอไม่สนใจกู่ซิ่วที่โมโหเดือดดาลเดินเข้าห้องตนเองไปแต่กลับพบว่าตำราเรียนและสมุดโน้ตสมัยมัธยมปลายหายเกลี้ยงคาดว่ากู่ซิ่วคงกลัวเธอคิดจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยใหม่จึงชิงลงมือกำจัดหนังสือเรียนของเธอเสียก่อนเธอไม่สนใจอาบน้ำชำระกายแล้วขึ้นเตียงและหลับไปอย่างรวดเร็วในความฝันเธอฝันถึงภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นที่ถูกรถชนตายในชาติที่แล้วอีกครั้ง รถบรรทุกคันใหญ่เสียการทรงตัวพุ่งเข้ามาท่ามกลางเสียงกรีดร้องของผู้คนบนท้องถนนชนเธอจนกระเด็นเธอสะดุ้งตื่นจากฝันร้ายหอบหายใจทีแรงร่างกายยังคงเจ็บปวดจากการถูกรถชนเหมือนเกิดขึ้นจริงเธอเกิดใหม่หลังอุบัติเหตุทางรถยนต์ได้สามเดือนกว่าแล้วช่วงแรกที่เพิ่งเกิดใหม่เธอมักจะฝันถึงภาพเหตุการณ์ที่ถูกรถชนตายในชาติก่อนอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งเดือนที่แล้วเธอก็ไม่ฝันถึงมันอีกตอนที่เธอถูกรถชนเสียเลือดมากนอนพังพานอยู่บนพื้นไร้เรี่ยวแรงดิ้นรนมีคนสามคนยืนหัวเราะหน้าขนลุกอยู่ไม่ไกลในความฝันเธอมองเห็นใบหน้าของคนทั้งสามไม่ชัดนักแต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดสามคนนั้นเป็นใครกันทำไมพวกเขาจึงปรากฏตัวในที่เกิดเหตุสวีหุยมีลางสังหรณ์ว่าการตายของเธอไม่ใช่อุบัติเหตุแน่ๆหลายวันผ่านไปในพริบตานับตั้งแต่สอวี่หุยเอ่ยว่าจะจับปลาไหลเพื่อเอาเงินไปรักษาน้องสาวกู่ซิ่วก็ไม่มาหาเรื่องเธออีกทำให้เธอได้ใช้ชีวิตสงบสุขบ้างเสียทีวันนี้สอวี่หุยถือถังปลาไหลครึ่งถังไปยังตัวอำเภอเช่นเคยเดินเพิ่งถึงป้ายรถเมล์เธอก็บังเอิญพบกับเพื่อนสนิทเจ้าชิงชิงที่กำลังจะไปขนอิฐที่โรงงานอิฐเจ้าชิงชิงเห็นเธอก็ถามด้วยน้ำเสียงลึกลับจูฉีเจี้ยนเกือบตายเธอรู้เรื่องนี้หรือเปล่าสวีหุยนึกถึงเงาดำที่ลอบทำร้ายเธอเมื่อหลายวันก่อนดวงตาเป็นประกายแต่กลับส่ายหน้าแสร้งถามด้วยความสนใจเขาเกือบตายได้ยังไง ได้ยินมาว่าเพราะบาดทะยัก โชคดีที่จูฉีเจี้ยนยนกรานไปโรงพยาบาลประจำอำเภอหมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดเดียวก็คงช่วยไม่ทันแล้ว เจ้าชิงชิงถามด้วยความสงสัย เธอชอบเขาไม่ใช่เหรอข่าวแพร่ตั้งหลายวันแล้วทำไมเธอถึงยังไม่รู้เรื่อง ถ้าเจ้าชิงชิงไม่พูดถึงสอวี่หุยก็แทบจะลืมหน่อไม้ยมกนี้ไปเสียแล้ว สอวี่หุยตอบ ฉันค่อยไปทวงคืนเอาละฉันต้องไปขายปลาไหลที่ตัวอำเภอแล้ว เมื่อเจ้าชิงชิงพูดเตือนสอวีหุยถึงนึกขึ้นได้ว่ายังมีเรื่องเงินหนึ่งร้อยหยวนนี้อยู่หากได้เงินหนึ่งร้อยหยวนนี้มาเธอก็จะเก็บเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้น เธอต้องเอามาคืนมาให้ได้ ส่งปลาไหลครั้งนี้คุณป้าเจ้าของร้านเมื่อเห็นเธอก็ยิ้มหน้าบาน หนูน้อยโชคดีนะที่ฉันเปลี่ยนจากการทำผักปวยเล้งคู่กับปลาไหลเป็นผักโขมจีนกับปลาไหลแทน ไม่มีลูกค้าคนไหนบอกนะว่าท้องเสียหลังจากกินบะหมี่ปลาไหลร้านเราอีก ธุรกิจก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะ เท่าแก่จางบกสวี่หุยด้วยสีหน้ายินดีว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปให้เธอส่งปลาไหลวันละสิบห้าจิน สอวี่หุยรู้สึกงอดีใจมากระหว่างนั่งรถกลับตำบลเธอก็เจอชายที่มีปานเมื่อวันอีกครั้งเขาใส่หมวกฟางใบใหญ่ เดินออกมาจากบ้านหลังหนึ่งในตรอก ชายร่างเล็กสูงไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ใบหน้ามืดมนแววตาดุร้ายน่ากลัว มองมาที่เธออย่างเย็นชาสอวี่หุยหลบโดยอัตโนมัติเธอตบหน้าอกตัวเองด้วยความหวาดกลัวเงยหน้าขึ้นมองเสาไฟฟ้าด้านหน้า เมื่อเงยหน้ามองขึ้นไปก็เห็นประกาศจับสองใบติดอยู่พอดี ในประกาศจับมีรูปถ่ายของผู้ชายสองคน คนหนึ่งหน้าสู้ตอบอีกคนหน้าเหลี่ยมคนที่หน้าตอบมีปานสีแดงคล้ำขนาดใหญ่ตรงขมับขวา ไม่ใช่ชายที่มีปานเมื่อครู่นี้หรอกเหรอ ในประกาศจับระบุว่าชายที่มีปานเป็นทหารสืบราชการลับที่ปลดประจำการจากกองทัพ มีความสามารถในการต้านการสืบสวนอย่างมาก มีตำรวจหลายนายพลีชีพเพื่อจับกุมนักโทษหนีคดีสองคนนี้สอวี่หุยรู้สึกหวั่นไหวเป็นอย่างมากเมื่อเห็นเงินรางวัลหนึ่งพันหยวนในประกาศจับคิดในใจว่ายังไงชายที่มีปานก็ไม่รู้จักเธออยู่แล้ว ต่อให้ไปแจ้งตำรวจก็ไม่น่าจะมีอันตรายอะไร เพื่อหาเงินรางวัลหนึ่งพันหยวนเธอยอมเสี่ยง